แล้วแล้วไปทอดไข่เอามาให้ข่อยเนี่ย
เอาไว้ให้สามอันมา
โอ้ยลูกข่อย มองเก้าติ โอ้ยบาดนีคนนั่งไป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  ตายายางมานี่แล้วตาเฮากะสิเมียนนี่นี่โอ้ยตาเฮากะสิไปโอ้ยพูดอ่ะ ไม่มึงเอาลูกหลานลุกขึ้นลุกขึ้นค้ำเกิดโอ้โอ้โอ้ไปล้างน้ำตา โอ้ยมองเก้าอีหลาอย่าไปหยับเลยน้องเพชรเอ้ย อีหลามาพี่มาพี่ เอ้ยพูดอ่ะเออเมินอีหลาอีหลาเมินเอาหลามาพี่อีหลามาพี่อีหลามาพี่อันสิเมินเออนั่น นั่น เออหัวเข่าเลยหัวเข่าหัวเข่าตาหัวเข่า เออหัวเข่า ล่างรดล่างเลย มันจะซักบอก นี่ขี้โพเลยบัด
อาบยัง
อาบ อาบก็ได้แล้ว
เปียกเวิด กูว่าตัวกับโกข้างๆของเขา
<laughs> ผู้ว่าสกปรกเปียกเว้ย อืม
เอามาล้างล้างลงก่อน
โอ้ ขี้กือไตตัวนี้ ล่างเลยล่างเลยตา เบิ่งมัดสิเมือนอีกบ่ตา โอ้เมือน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 
มาไป
เมือนห่วย
ตาล้างลงกันไปลงไป ไปไปมาไปไปเนียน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 
อืม มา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 แม่แม่แม่จูงมามาแม่จูงแม่จูง ไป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 ทางพี่ ขอจูงฉันสาลีกันหาพี่น้องเอาเอากันหาสาลีพี่น้องเจ้าเบิ้ง เออวางไว้วางไว้ลูกวางไว้วางไว้ลูกเออโอ้ยเก่งจังเลยมา โอ้ยจูงกันหาสาลีพี่น้องเอ้ยเบิ้ง เอาเอาเบิ้งซอยข่อยเนี่ย เอ้ย จ๋า อืม หลายจะไปเด้อมันเมินเด้อลูกเด้อนั่นนั่นนั่นมันเมินนั่นมองน้ำไหลนั่น เมิน เออไปไป อืม มันเมิน ไอ้กินข้าวยายเบียวเขามาให้แล้วเบิ้ง ไอ้ป้อน มาอย่ายางไป มันเมิน ยายเจ้ากดอุ่นเป็นบ่ กดอุ่นสีสมแล้วยายกดตัวนี้สุดท้าย มันเมินหน่อยนั่นน่ะ ยายบอกให้ไปนะมันเมินน่ะนะ นั่นน่ะ อุ้ยเอาไปเลยไปเลยบอกบ่ฟังไปเลย มันจะไปเอาน้ำ เอ้ย โอ้ยเนาะ เพชรเอ้ย ยังคือบอกยากเถอะลูกหึ ยาก บอกยากกับหูจัก เฮ้ย